นะครับทีมงานบั้งไฟล้านซาอัมพรนะครับ
นี่เตรียมตัวตัวจริง
นี่บ้านจุดงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องบ้านเช่าบ้านหัวเมืองนะครับ
ร้อยหกสิบพันไป
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัด
ประเภทมาฐานทีมงานนะครับค่ายนี้
ยโสธรนะครับ อยู่เพียงไหนโปรดติดตามนะครับบั้งไฟล้านจากทีมงานซาอัมพรนะครับ เจ้าเพียง
เลย เบิดระบอกเออผลยังอยู่ เออ
โอ้ประดับสวยงามนะครับ
แสงเพียงเพียงเบอร์เดียวครับผมทราบ
มอง
ครับผมขยับออกไกลๆนะครับขยับออกนะครับบั้งไฟล้านครับ ความปลอดภัยครับขยับออกไกล
โอ้ผู้ฟ้าลั่นสุดยอดเนี่ย
แล้วหรือไม่ ความปลอดภัย มาผมขยับมือ
ไม่ได้ทายตาพูนะครับผม จ้องตาบังไฟแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> มองไฟลานะครับพร้อมแล้วครับ
อีกบอ จับผลยานนะครับ ปลอดภัยเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ย
สอง หนึ่งไป
ไฟลานไปแล้วครับ โอ้ย
อ่า โอ้
เจ้าวันนี้
กึ่งกล้ามยางขาดเลย จับเบิ้งได้ท่านเบิ้งเด้อ
หัวหัวหัว
เบิ้งเบิ้งนะครับเบิ้งสายไฟ
หัวบังไฟยังติดอยู่เด้หัวบังไฟติดอยู่
เบื้องต้น
หัวบังไฟติดก่อนนะครับ
เบิ้งสายไฟเบื้องต้นท่าน เข่าเลยนะครับเข่าเลยท่าน
โอ้ยหนอ เจ้าครับเจ้าเจ้ากติกาคือกันครับบังไฟครับ
ครับระวังครับพี่น้อง อ่ะ
เจ้าข้าฐานครับบังไฟข้าฐานโอ้
ครับครับเบิ้งเบิ้งท่านเบิ้ง
หางบ่ออกครับหางบ่ออกหางบ่ออกเจ้าเจ้า
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟใหม่ยุ ไฟ
โอ้ยบังไฟล้านนะครับ
ครับเบิ้งนะครับเบิ้งท่าน ครับพี่น้องเป็นบันแดนะครับ พี่น้องเป็นบันแดฟังเด้อ ทางผู้ใดประกาศมาก่อนบอกไปจุดประกาศมากฎกติกาคือบอกไปน้อย
อืมเห็นบ่
อ่ะแปดหางบออกจากฐานเจ้ากัน
ครับผม
ครับผม
โอ้ยนะครับ
ครับครับไปดับไฟไฟกันท่านไป
รุ่น รุ่นย่างดีนะครับไฟล้านโอ้ยแตกนะครับผม
ครับโอ้